ในหมอนเนี่ย สะสมเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียไว้เยอะแยะมากมาย นี่แหละเป็นสาเหตุจาม คัดจมูก ไอ เราอะขยันซักผ้าปูที่นอนปอกหมอนแต่เราไม่เคยเปลี่ยนหมอน
ครับ
ไม่ได้มองหมอนเลยว่ามันสกปรกยิ่งกว่าฝาชักโครกอีก อยากจะหาตัวดีๆมาช่วยว่าทำยังไงนะจะป้องกันนี้ได้
อืม อืม
ก็ ไปเจอข้อมูลก็คือ
พอหลังจากใช้อาการเหล่านี้คือค่อยๆดีขึ้น
โอ้ ค่อยๆดีขึ้นเลย
นอนหลับสบายมากขึ้น่ผื่นคันก็หายไป
ขึ้นเลยใช ใช่ค่ะ
ผมร่วงก็น้อยลง
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับรายการอายุป้าหน้าน้องวันนี้ฮะเราจะมาพูดคุยกับปัญหาสุขภาพที่ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะละเลยและคาดไม่ถึงแน่นอนนะฮะกับสิ่งที่อยู่รอบตัวเราและวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกับคนที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับปัญหาสุขภาพที่เกิดขึ้นแบบนี้และมันเกิดจากอะไรนะฮะวันนี้เรามาพูดคุยกันฮะสวัสดีพี่จิมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่จิมครับปัญหาที่หลายคนมักจะละเลยกันถ้าพูดตรงๆก็คือพออายุเริ่มเยอะขึ้นอาการหลายๆอย่างที่เราไม่เคยเป็นมันมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนกับไลฟ์สไตล์ของพี่จิมเอง
โอ้ เปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะ
อืม
จากเมื่อก่อนนี้โอ้โหแข็งแรง
อืม
ทำอะไรทำได้ลุยทุกที่
อืม
เดี๋ยวนี้อุ้ยขับรถไปทำไมเหมือนมองไม่ค่อยเห็น เริ่มเหนื่อยขับรถไปใต้ไปเหนือไปคนเดียวนะคะ
อ๋อ ครับคือบางทีแบบพอขับไปลุยได้แต่หลังๆเริ่มแบบอุ๊ยฉันเมื่อยแล้ว
ใช่
ฉันปวดตัวอย่างงู้นอย่างงี้
ใช่เป็นเพราะว่าเพราะอายุเรามากขึ้น ตอนหลังนี่ก็เริ่ม หาสิ่งดีๆมาให้ตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามินอะไรก็แล้วแต่น้ำมันงาหรือว่าวิตามินคอลลาเจนอะไรสารพัดที่จะ
อืม คือต้องเอามาดูแลตัวเองมากขึ้นแล้ว
เอามาดูแลตัวเอง
ก็คือเริ่ม
ใส่ใจในตัวเอง
ต้องเริ่มใส่ใจ
ใช่
เริ่มให้ความสนใจกับร่างกายของเรามากขึ้นแล้ว
ใช่ใช่
และอย่างงี้ในส่วนตัวมีวิธีการดูแล สุขภาพร่างกายยังไงบ้าง
ก็ออกกำลังกายในตัวในการทำกิจกรรมในบ้านนะคะ
ครับ
ปลูกต้นไม้อะไร ทำทุกอย่างอะค่ะออกกำลังกายในตัวเลย
อืม คืออย่างน้อยก็คือให้มีการขยับร่างกาย
ใช่
จะทำสวนก็ได้จะทำงานบ้านก็ได้ดีกว่าอยู่เฉยๆ
ใช่
มันเพราะถ้าอยู่เฉยๆปุ๊บร่างกายมันก็จะค่อยๆแย่ลงถูกไหมครับ
ใช่ ทำทุกอย่างแล้วก็กิจกรรมก็คือไปร้องคาราโอเกะกับเพื่อนอะไรเงี้ยทำตัวให้แบบสดชื่น
อืม อืม ให้กระฉับกระเฉงให้สดชื่นไว้ก่อน
ร้องเพลงทำตัวเด็กๆอะไรอย่างงี้
อืม
<laughs> ร้องเพลงอะไรสนุกสนานนะถ้าเราอยู่บ้านนั่งเหงาๆเหงากับชีวิตเนี่ยมันจะเหมือนเราแก่ไปเนาะ
ครับ พี่จิมครับปัญหาที่หลายคนมักจะละเลยกัน มีอะไรบ้างที่พี่เคยเจอด้วยเนี่ย
อืมเจอมากับตัวเองเลย
อืม ครับ
คืออาชีพทำผมด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็พอว่างเนี่ยก็จะชอบปลูกต้นไม้
อืม
แล้วก็ทำงานบ้านซักผ้าถูบ้าน
อ้อ
ทำทุกสิ่งทุกอย่าง
คือไม่หยุดนิ่งเลยว่างั้น
ไม่หยุดนิ่งเลย <laughs> แต่พอว่างเมื่อไหร่ก็จะไปเที่ยวกับเพื่อน
ครับ อืม
ไปร้องคาราโอเกะไปที่คนเยอะๆ เหงื่อไหลใครย้อยมาวันๆกลับมาบ้านบางทีเหนื่อยก็นอนละ
ครับ ก็คือนอนเลย
นอนเลย
แล้วยิ่งเป็นผู้หญิงบางทีโอ้โฮการจะสระผมไม่ได้แบบสระทุกวันขนาดนั้นด้วยใช่ไหมครับ
โอ้ ไม่ขนาดนั้นเลยค่ะ
อา
แล้วบางครั้งอะดึกทำงานดึกเหนื่อยแล้วก็สระผมแล้วก็ไม่เป่าให้แห้งนะคะก็ไม่รู้เลยนะว่ามันจะมีเชื้อโรคหรือเปล่านะก็เปียกก็นอนหมอนก็เปียก
อืม อืม ครับ
ก็เปียกไปเช้ามาปลอกหมอนก็แห้งก็ไม่ได้สังเกต
อา สระผมเสร็จไม่ได้เป่าให้แห้งนอนไปอีก
นอนไปอีก
เออแล้วมันมีผลอะไรกับเกิดขึ้นไหมครับ
อ๋อมีผลสิสังเกตนะว่าจามคัดจมูก
เออ
ไอ นะ
ครับ
ก็เริ่มแล้วเอ๊ะลูกก็เป็นสามีก็เป็นอย่างนี้นะก็เลยเข้าไปปรึกษากับหมอ
อืม อืม ครับ
หมอก็บอกว่าเป็นภูมิแพ้เป็นภูมิแพ้ได้ยังไง
เออ
ก็เลยมาสังเกตดูใช่ เราอะขยันซักผ้าปูที่นอนปอกหมอน
อืม
นะอาทิตย์ละครั้ง
ครับ
แต่เราไม่ได้ดูเลยว่าในหมอนเนี่ย สะสมเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียไว้เยอะแยะมากมาย
อ๋อ
เพราะบางทีเพื่อนมาพักนะเพื่อนมาพักก็นอนไปแล้วก็เปลี่ยนแต่ปลอกหมอนแต่เราไม่เคยเปลี่ยนหมอน
อา ครับ
เป็น 10 ปีแล้วไม่เคยเปลี่ยนหมอนแล้วก็ไม่เคยเอาหมอนมาตากแดดเลยพอเราไปปรึกษาเนี่ยหมอก็บอกเลยว่าอาจจะ
อืมใช่ๆ
มีสิ่งสกปรกในผ้าห่มผ้าหมอนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม ครับ
มันจะเป็นฝุ่นละอองและมีสะสมเชื้อแบคทีเรีย
อืม
เราก็สูดอากาศลงไปในปอดอีกใช่ไหม
ครับเออ
นั่นแหละ นี่แหละเป็นสาเหตุเลยและผมก็ร่วงนะคะ
ครับ
เป็นกำพยายามนะ
อืม
ซื้อยาสระผมเด็กก็แล้ว
อืม
ยาแบบยาสระผมที่แบบ
สูตรรักษาก็แล้วเออ
เป็นตัวยา ใช่ ไม่หายเพราะเราไม่ได้มองตรงนั้นเลยไม่ได้มองหมอนเลยว่ามันสกปรกเหมือนเพื่อนที่เคยบอกว่า
ครับ อา
มันสกปรกยิ่งกว่าฝาชักโครกอีกอยากจะหาตัวดีๆมาช่วยว่าทำยังไงนะจะป้องกันนี้ได้
อืม อืม
ก็ ไปเจอข้อมูลหนึ่ง ก็คือเป็นผ้ารองบนหมอน
ครับ
นาโนซิงค์
อืม
เขาผลิตมาเป็นเส้นใย
ครับ
ที่จะมาทอเป็นผ้า เพื่อจะป้องกันเชื้อแบคทีเรีย
แล้วพอใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ผ่านไป1 เดือนสังเกตดูนะลูกก็เอ๊ะเสียงจามสั่งน้ำมูกเช้าๆเอ้ยไม่มีนี่
อืมอืม
สังเกตดูแล้วผื่นที่แดงๆตรงคอเรา
ครับ
หายอะ หายค่ะผมร่วงเฮ้ยร่วงน้อยลง
อ๋อ อา
หลังจากนั้นเฮ้ยไม่ร่วงแล้วร่วงก็อัดเส้น2เส้นแล้วเมื่อก่อนนี้สระผมไปหวีไปเป็นกำ
อืม งี้ถ้าสมมุติว่าย้อนกลับไปก่อนที่จะเจอเทคโนโลยีตัวใหม่นี้ตอนนั้นมีอาการอะไรบ้างสำหรับตัวของพี่จิมเอง
มันเสียบุคลิกมากเลยนะ
อืม
เวลามันเกิดอาการแดงหาเงินไปซื้อยาทานู่นทานี่แก้แต่ปลายเหตุคือต้นเหตุเราไม่เคยแก้เลย
ครับ อา นี่แสดงว่าคือทั้งหนึ่งคือผมร่วง
ใช่
สองคือมีอาการผื่นขึ้นคันแดงตรงคอตรงที่เราสัมผัสกับหมอนเนี่ยถูกต้องไหมครับ
ใช่ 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 ใช่แล้วน้ำมูกไหลแบบทำผมลูกค้าไป สั่งน้ำมูกไปมันรู้สึกเสียบุคลิกอย่างมากเลยนะ
นั่นน่ะสิและในมุมของลูกค้าเองก็ชงแบบอุ๊ยเอาอีกแล้วช่างทำเป็นช่างเป็นอะไรอีกแล้ว
น่า ใช่สิ มันดูไม่ดีเลยนะ
นั่นคือตอนแรกที่เรายังไม่ได้มีการใช้ตัวผ้ากั้นหมอนนี้
ตอนแรกเออ ใช่
ใช่ไหมฮะและพอหลังจากใช้อาการเหล่านี้คือค่อยๆดีขึ้น
ใช่ค่ะ โอ้ ค่อยๆดีขึ้นเลย
อืม
เดี๋ยวนี้ก็โอ้โหดีใช้ชีวิตปกติสดชื่น happy ทุกอย่างเลยค่ะ
ง่ายขึ้นเลยนอนหลับสบายมากขึ้นผื่่นคันก็หายไป
ง่ายขึ้นเลยใช ใช่ค่ะ
ผมร่วงก็น้อยลง
ใช่ค่ะอ่าน
เห็นบอกว่ามีงานวิจัยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะค่ะไปอ่านข้อมูลตรงนี้มาศึกษาอยู่พักหนึ่งเหมือนกัน
อืม อืม
เป็นผลวิจัยที่หลายสถาบันยอมรับนะคะ
ครับ
นั่นแหละก็เลยมั่นใจ
เป็นการเอาเทคโนโลยีนาโนซิงค์
ค่ะ
ใส่ในผ้าแล้วก็มีการถักทอออกมาเป็นผ้ากั้นหมอนนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะกั้นแบคทีเรียเรื่องของเชื้อไวรัสต่างๆสูงถึง
ใช่ค่ะ
99.99%
ค่ะ
เชื่อว่าหลายคน น่าจะคาดไม่ถึง
ใช่
เพราะบอกว่าเอ้ยพอสิวขึ้นผื่นคันเกิดขึ้นนู่นนี่เสร็จปุ๊บหลายคนจะบอกว่าเอ้ยลองไปซักเปลี่ยนผ้าปลอกหมอนบ่อยแค่ไหน
ค่ะ
เราก็จะเปลี่ยนแต่ผ้าแต่เราไม่เคยดูที่หมอนเลย
ใช่ เราไม่เคยดูเลยในหมอนี่เนาะไม่ว่าเราจะไปต่างจังหวัด
อืม
การไปเที่ยวกับเพื่อนชอบเที่ยวอะไรอย่างนี้นะ
ครับ
แล้วไปพักตามที่ต่างๆ
อืม
เขาเปลี่ยนแต่ปลอกหมอนให้เราเนาะ
ใช่อะ
แต่ในหมอนเนี่ยเราเคยเปิดดูหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ ไม่เคยเปิดเลยอะ
โอ้ นั่นแหละพอมาเปิดดูมีจุดเหลืองๆ
อืม
เป็นคราบก็แสดงว่าเหงื่อไหลใครย้อยก็ลงไปในนั้น
น้ำลายใครบ้างลงไปบ้าง่ก็ไม่รู้ใช่ไหม
ใช นั่นเลยลองสังเกตดู
โอ้พูดขึ้นมาผมรู้สึกคันหัวเลยเนี่ยอยากกลับไปดูหมอนที่บ้านเลยว่าเป็นไงบ้าง <chuckles> เออ
คัน นั่นน่ะสิโอ้ไปดูเนี่ยจริงๆเป็นสิบสิบปีไม่เคยแบบจะมาซื้อหมอนบ่อยๆไม่สะดวกใช่ไหมจะมาซักบ่อยๆนี่ขนาดขยันแล้วนะอาทิตย์ละครั้งบางบ้านนี่อาจจะเป็นเดือนก็ได้นะ
ใช่อะ อืม ใช่
ซักผ้าห่มผ้าปูเนี่ยตัวสะสมเชื้อโรคเลยในที่นอนเรา
โอ้โฮบางคนมากกว่าเดือนหนึ่งด้วยสิครับ
ใช่เป็นฝุ่นเอาเนี่ยมันจะทำให้เป็นเชื้อแบคทีเรียเนาะเข้ามาสู่ร่างกายเรา
อืม หลายคนบอกโอ้โฮการพักผ่อนที่ดีคือต้องนอนแต่ไอ้อุปกรณ์ที่เรานอนนี่สิ
อืม ใช่ นั่น
มันกลับกลายเป็นว่าเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค
ใช่
และยิ่งมีการเทียบกันบอกว่าโอ้โฮมันสกปรกมากกว่าฝาชักโครกอีก
ถูกต้อง
นี่หนักเลย
น่ากลัว
เนี่ยแหละต้องใส่ใจมากขึ้น
ต้องใส่ใจ
ใช่และง่ายกว่านั้นก็คือใช้ผ้ากั้นหมอนนี้
ใช้ผ้ากั้นหมอนนี้
เพราะฉะนั้นมันก็จะยืดอายุของหมอนเราไปด้วย
ใช่
แล้วก็ป้องกันเชื้อโรคเพราะเห็นบอกว่าตัวเทคโนโลยีตัวนี้เองเนี่ยคือต่อให้ซักไปมันก็ไม่ได้หายไปมันก็ไม่ได้สลายไปด้วยมันก็ยังคงมีคุณสมบัติในการป้องกันเชื้อทั้งแบคทีเรียเชื้อไวรัสให้กับเราอยู่ด้วย
ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ อ่า
วิธีการใช้มันใช้อะไรยังไงเดี๋ยวผมมีตัวอย่างมาด้วยนะฮะนี่เดี๋ยวพี่ชิมช่วยลองให้ผมดูหน่อย
ค่ะ
นี่อันนี้เลยขอหมอนด้วยนะฮะสมมติผมมีหมอนใบนี้
ค่ะ
คุณผู้ชมครับแต่ว่าเห็นหมอนขาวๆแบบนี้อย่าชะล่าใจเด็ดขาดเลยนะฮะเพราะเราไม่รู้เลยว่าภายในหมอนเนี่ยมันมีเชื้อโรคอะไรอยู่หรือเปล่าหลายคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับผมร่วงหรือว่ามีอาการผื่นคันไอจามอยู่เนี่ย ตรงนี้แหละอาจจะเป็นสาเหตุที่แท้จริงก็ได้นะฮะที่ทำให้แต่ละคนมีอาการแบบนี้เพราะฉะนั้นเราต้องหาอะไรมาป้องกันไว้เพื่อสุขภาพของเรากันด้วยนะฮะ
ค่ะ
นี่ผ้าปูเป็นแบบนี้
นี่ พกติดตัวไปได้ทุกที่เลยนะคะ
อ๋อ อ๋อแล้ววิธีการใช้ก็คือเดี๋ยวเราก็
นี่ ก็คือสวมจากข้างนี้นะคะ
สวมอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะอย่างนี้และอีกด้านหนึ่งก็สวมไปแค่นี้
สมมติเราสวมเข้าไป ปึ๊บอ๋อ
นั่นแหละ มันเหมือนผ้ากันนะ ผ้ากันหมอนนั่นแหละพกไปได้ทุกที่เลยค่ะ
โอเค เห็นบอกว่าบางคนจะเอาไปปูผ้ารองนั่ง
ใช่
ก็ได้ใช่ไหมฮะ
โอ้โหพกไปได้ทุกที่ ดีมากๆดีตรงนี้เลยได้ทุกแบบเลยกับเด็กอ่อนนี่เหมาะมากเลยนะคะเนี่ย
อ๋อ ได้ทุกแบบเลย นี่คุณผู้ชมครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกนะฮะใครที่มีอาการภูมิแพ้ทั้งเรื่องของการไอการจามมีผมร่วงคันผื่นขึ้นอะไรแบบนี้ตัวนี้แหละ
นี่ ค่ะ ค่ะ
สามารถที่จะใช้ได้ป้องกันได้เลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วอาการจะดีขึ้นแน่นอน
ค่ะ
อย่างที่บอกนะว่ามีผลการวิจัยรองรับนะฮะจากสถาบันชั้นนำของประเทศเราด้วยเอาวันนี้ขอบคุณพี่จิมมากเลยนะฮะที่มาแชร์เรื่องราวดีๆรวมไปถึงพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่ป้องกันเกี่ยวโรคภูมิแพ้ได้ด้วยนะฮะขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ไปนอน
นุ่มไหม
นุ่มนุ่มนุ่ม
นุ่มมาก
และสำหรับโปรโมชั่นพิเศษนะครับกับผ้ากั้นหมอนป้องกันยับยั้งสลายไวรัสและแบคทีเรีย 99.99% เพื่อสุขภาพไวรัสแบคนะฮะวันนี้พิเศษครับ1กล่องปกติแล้วเนี่ยขายอยู่ที่ 4,950 บาทครับวันนี้เหลือเพียงแค่ 2,990 บาทและสำหรับคุณผู้ชมครับที่ดูรายการอายุป้าหน้าน้องอยู่ณตอนนี้นะฮะพิเศษกว่านั้นครับเพิ่มเติมไปเลยอีก1กล่องเท่ากับ2กล่องในราคาเพียงแค่ 2,990 บาทนะฮะกดยืนยันรับสิทธิ์กันได้ก่อนเลยกับดอกจัน764ดอกจัน221สี่เหลี่ยมและกดโทรออกหลังจากนั้นครับจะมีสายอัตโนมัติโทรเข้าไปนะฮะเพื่อยืนยันชื่อแล้วก็ที่อยู่แล้วก็รอรับสินค้าหน้าบ้านได้เลยมีเก็บเงินปลายทางกันด้วยนะฮะใครที่สนใจครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ LINE แอดนะครับ @ไวรัแบคครับ